โอ้โหมันเดินมาแล้ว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 อเดอเด่นอเดนู้นไอเดนเดนี้น้อเอเอเ่เเไอเ Mine Okay. Let's there, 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 there. How are you doing over here? Okay. I can't stop thinking about what happened with Jack. Yeah? Just if I saw your inventory piled down <laughs> here, I don't think I'd be handling it much better than he is. โอเคคือตัวเนี้ยหยิบแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปข้างบนอีกนิดนึงอ่าลองดูฮะว่ามันจะพอไหมอืมอ่ะคุยอ่ะดูของในกล่องฮะอืม dark prismarine not quite the structure block but seems useful โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ a f t ไ n g เนี่ยอะลองดูฮะพ s สมารีนค r ิสต a l น่ะอาฮะขอ,อยังชั่วหน่อยที่ของเขาเนี่ยมันพอเมื่อกีบักได้ไงวะ Sea l นเ t e r n น i c สเมื่อกี้บักได้ไงวะ เมื่อกี้บัคกโอเคฮะหายบัคกแล้วขอบคุณฮะสวรรค์ทรงโปรดน่าแจ้งบัคกเขามากเลย <c oughs> โอ้โอเคเป็นอะไรที่สุดยอดมากฮะอ่ะแปะก็ยังดีที่ว่ารีสตาร์ทเกมได้โอเคตัวนี้แปะซีเลนเทนตัวนี้ก็ซีเลนเทนอีกอันหนึง่งที่เหลือพิสมารีนบ็อก ดาร์ะคพิสมารีนฮะขอโทษแล้วก็ดาร์คพิสมารีนอีกอันหนึง่งโอเคและขนาดและตอนนี้ <S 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 โอ้สายก็เป็นอิสระแล้วโอ้ <s keley> นานเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ปวดหลังมันนานมาแล้วนี่เพื่อนของคุณใช่ไหมเนี่ยนี่แหละเพื่อนของฉันวอสเองอ่ะฉันนึกว่านายตายไปแล้วนะเนี่ยแล้วแล้วคุณรอดมาได้ไงเนี่ย You sit absolutely still. You'd be amazed at how long a stack of pork chops will last. <laughs> anyway, it's so good. What are you This is Petra. Excellent! Excellent! if I'm not mistaken, you've just made it further into this temple than anyone ever before. คุณมีอะไรพิเศษมั้งเออใช่ใช่โอเคถึงเวลาออกจากที่นี่แล้วใช่ไหม What ฮะใช่อะไรนะอ่าเจสมาที่นี่มาเนี่ยแล้วตอนนี้คุณมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็มีชชยชนะเพียงพอแล้วแต่ว่าเราต้องการสักเจ้าบอกนะ r r y n t u n l we get the t came here f o Yep. Uh, even I'll admit, it would be nice to finally get some closure on this place. <laughs> Fine. But if you get me killed after all this time, I'm going to be incredibly cross. Ugh, more of those weird okay. statues. Mm, at least <coughs> these ones aren't doing that creepy <coughs> <head> thing. <coughs> อ่ะแปะเข้าไปแปะเข้าไปเอามือแปะเข้าไปจิ้มยึบอ๋อประตูเปิดแล้วโอ้นั่นเป็นเสียงท,ที่ไม่ดีมากเลยเสียงอะไรอ่ะโอเคผมว่าแล้วการมาจนภัย พวกนั้นมันคืออะไรเหมือนเหมือนเป็นซอมบี้เหมือนเป็นมันเป็นซอมบี้แต่มันไม่ใช่ซอมบี้เป็นซอมบี้พิสมารีนอะ่ะโอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าวเราทำได้แล้วอะไรอะ่ oh. ะโอ้มาสะใจมาก ครับเผมงอนเกมนี่แผมบอกเลยว่าตอนแรกมันบั็กผมงอนมากเทอร์มินอลไหนลองดูที่เทอร์มินอลสิอะไรเหรอไ้ตรงนี้มันเหมือนเป็นประตูอะไรสักอย่างนะลองดูมุมอื่นสิฮะตรงนี้เป็นข้างล่างนี้เป็นน้ำเดินถอยมานิดนึงถอยซ้ายมือตรงนี้ไม่มีอะไรงั้นเดินขึ้นบันไดไปเลยแล้วกัน ฮะขึ้นมาได้ไปเลยใช่พวกน้ำขึ้นไปข้างบนกันหมดละอ่าขึ้นมาไดมาแล้วตรงนี้ปื๊ดเดินมาตรงนี้หน่อยสายมือตรงนี้มีอะไรไหมอ้ปริสเีนบล็อก Yeah much less t d o m a r i n e so weirdo p r i s m a r e เป็นปริสเมลีนแปลกๆที่ว่ามันไม่ได้มีแบบทั่วไปนะเนี่ย Uh, Jack, you guys Jack are doing okay? Uh? I don't like any of it, Jesse. It's giving me a bad feeling. And my instincts are better than nine ocelots tied together. Uh, that doesn't even make any sense. <laughs> Just like old times, buddy. Man, these are bright. เนิมลองอ่านดิมันเขียนว่าอะไรเหรอก่อนนั้านี้โลกเนี่ยมันเรียบไม่มีภูเขาไม่มีแม่น้าไม่มีต้นไม้จนกระทั่งแอดมินสร้างต้นไม้สร้างแม่น้าแล้วก็สร้างนไม้เออแอดมิน โอเคเราไปกันต่อ uh, ลองลองมองดูเธอร์ม่าออ hmm. ขอโทษ The admin saw there were no more heroes. คือเขาก็จะเอาโลกนี้ไว้จนกว่ากระทั่งมีฮีโร่ครั้งปล่อยโลกนี้ไว้เงเี้ยจนกว่าจะมีฮีโร่ปรากฏตัวอีกรอบหนึง่งข้างบนนี้มีอะไรไหมฮะอ่าอุ้ย structure <c oughs> box โอ้โอ้ เจ้าสี่ยมีแหละแต่ว่ามันมีมันมีนนเขีนนยนอยู่ในนี้อีกมีของขวัญจากไอเมงก็คือมีช่องทางก็คือเลือกดีๆด,ด,ด้วยละ่ะ ก็ค,คือเขาหยิบได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นซึ่งมันคืออะไรล่ะต่างกันยังไงวะแล้วแต่ละอันมันมันสื่อถึงอะไรกันแน,อน,น,นอ่อันนี้น่าจะเกี่ยวกับอาวุธอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ ทางออกไม่รู้อะอ่ะลองเลือกอันนี้อะลุกมันยังไม่ได้ให้เราหยิบนะวลอล์กบิวดเออแล้วอันนี้ล่ะลุกเนอร์มบอกว่าอันนี้คือหอคอยของนักรบ อเอาอันนี้แล้วกันเนาะกำแพงไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกอครั้งนึงจิบแล้วไงเอ่ย Believe got แ,ลแล้วเราจะออกไปยังไงล่ะมันมีเอถณะทหารซอบบี้อยู่หรือว่าไอพวกนั้นมันออกไปแล้วโอฉันว่าไม่นะพวกนั้นกำลังบุกขึ้นมาโอ ไม่ได้มานิดเดียวด้วยอู้มันเพี้ยงมาแล้วมันเยอะเกินไปจุ๊จุ๊ลงลงลงสิเจ้าเจสซี่มาแต่มองนั่นแหละโอ้ธนูมาเร็วต่อสู้ได้ไหมันน่าจะแข็งแหละมันแย่แย่แย่มากๆเฮ้อ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการใช้สตัคเจอบอกก็ได้นะใช้ตอนนี้เลยใช้ตอนนี้เลยใช้สิเจ๋าใช้ยังไงอะมันใช้งานได้ใช้งานใช้งานได้ใช้งานได้โอ้อออ โอ้ไอเจ้านั้นนั่นเองบริเตซี่พูดได้ด้วยมันมาแล้วพวกนั้นมันมาแล้วมามานดิเดี๋ยวฉันจะแสดงให้เห็นเองถึงพลังของนามอยู่ข้างหลังฉันไว้นะน่ารักมากเลย จะสู้ได้ไหมเนี่ยหนีกันหมดแล้วมันสูงมากเลยนั้นโอ้ยเออลบลบเออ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 ลบโอ้ยเจ็บลบเออเออเออลบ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 เออลบอ้ยคิวคิวจิ้มตูดแม่งเลยไม่ใช่ ทำอะไร e. oh. อ่ะอีโออึอะคิวไฟดับแล้วแต่ไอตัวยักษ์เนี่ยสิมันน้ำสลักเข้ามาแล้วตัดแย่แล้ววันดีฮัลโหลเออวันดีครับตายได้แล้วไม่ไมไมไม มีสุภาพด้วยฮัลโหลตายได้แล้วโอ้น้ำขึ้นมาแล้วระดับน้ำขึ้นมาแล้วยืนนิ่งๆสิดาบของฉันฉันหยิบมันไม่ถึงเกือบแล้วอีกนิดนึงโอไม่นะอย่าอย่า ช่วยใครล่ะโอ้ยตัดเวรกรรมเวรกรรมถ้าช่วยอันนี้น่าจะไปช่วยคนอื่นได้ถ้ามีดาบเปลี่ยนเรื่องราวอีกแล้วเฮ้ยโอเคเ,เดี๋ยวน้อยเน,นี่ยมีดาบน่าจะช่วยคนอื่นได้เ,เออเดี๋ยวพูดเป็นไรนะ โอเคญญโอเคฉันจะโอเคอยู่โนแจ็คฉันฉันขอโทษไม่มีทางวิง่งหนีไปแล้ว,วล่ะอ่าฮะวิาาว่งได้อยู่แต่เอ๋อา่า อย <l Ran Could> ่ามาแตะผมฉันนะแตะไม่โดนหรอกเบิ่งเบ๋ย โอ้บูแย่แล้วน้ำรั่วในนี้คือฉันเป็นคนวางบล็อกทั้งหมดในนี้และเดี๋ยวฉันก็วางบล็อกคุมหลุมศพของแกเหมือนกันน้ำตกอ๋อเราต้องหนีไปทางนั้นใช่ไหมโอเคไปกันเลยเดี๋ยวฉันตามไปภายหลัง คุณจะหนีไปจริงๆเหรอโลกนี้มันแคบนะจะบอกให้โอ้โหมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินก็มาแล้วมันเดินก็มาแล้วมันเดิน้็มาแล้วเมื่อกี้ผมเดิมกดเดินมันเดินก็มาแล้วมันเดินมันเดินมาแล้วอ้าวอ้าวเวรกรรมเดินช้าโดนโดนแลกไปแล้ว ผมไม่รู้ไงมันต้องกดเดินจ้าจ้าจ้ขอโทษเดินไม่ดันจ้าก็ไม่รู้ไงว่ามันต้องรีบไปเข้าใจป่ะขอโทษโดนกินไปแล้วเร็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 ว โลกนี้มันอันตรายนะจะบอกให้โอ้อ๋อตรงนี้จะทันไหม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 ไม่ทันว่ะโดนกิน

จสซี่โลกนี้มันเันอรารแต่แกเล็กมากโอเคไม่ทันเลย โอเคเรียกทำไมเรียกทำไมโอเคฮะแล้วเขาก็เดินทางกลับมายัางเมืองของเราเอิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลอ๋อที่นี่นั่นเองโอเค สถานที่แห่งนี้กระชาจะไมหมดเลยนี่ไงสักเจอร์บ็อกต้องวางไว้บนนี้อ๋อมันมีรูอยู่ตรงนี้นั่นเองอเ,เดี๋ยวเราจะจัดการกิเฟเปอร์ให้นะโอเคเร,เราวิ่งเราวิ่งอย่างเดียวฮะวิ่งอย่างเดียวเราไม่ต้องทำอะไร

okay? Looks all clear. Yeah, I think so. Yeah, take that, heckmouth! That's what you get! Woo! Well, what do you know, Jesse? You really did it. Yeah, I guess I did. Think that's really the end of it? Certainly looks that way to me. Then come on, let's go home, you guys. Okay, let's go Okay, and... จบแล้วเหรอก็โอเคโอ้คนเยอะมากคนเยอะกว่านันนีาเราเป็นห่วงคุณแน่จอยนี่

for youre I use even awesome and back all เป็นกำแพงน่าจะเป็นกำแพงที่แบบแข็งมากนะฮะแต่ถ้าเราเลือกอันหนึ่งก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ก็ถ้าใครอยากรู้นะว่าอีกออปชันนั้นเป็นอะไรยังไงนะฮะก็สามารถ Lord. not Not bad, right? I think they really liked it. Yeah, they did. guess you've still really got it. Yeah, other than having half the number of eyes I had when we left, I'd call that a rousing success. <manifestations> yeah, <mesh> that <HHH> part's not the best. Nope. No, it's not. I'm really sure you had it. I don't blame you. I thought so too. ผมขอโทษที่ขัดจงังหวะปกติแล้วคือเวลาเราทำอะไรสำเร็จด้วยกันคือต้องน,น,นั่นทีไงเลือกผิดไปหน่อยทีมท,ทีมเราง,งอน ก็นะฮะคือเรื่องจริงเรื่องเลือกผิดมันรีบเวลาทาอะไรสําเร็จด้วยกันเนี่ยก็คือนั่นแหละควรให้เครดิตเรียกอยู่นั่นแหละยังไม่จบวะอะไรวะได้ยินใช่ไหมใช่มันน่ากลัวมากเลยมันอะไรอ่ะเอออย่าว่นะไอหุ่นนะมันตามอ่ะไอหุ่น ไม่เลิกลานะไอ้เจ้านี่ตายแล้ว you you คิดว่าจะหนี <the> มาจากแอดหนีจากแอดมินได้อย่างนั้นเหรออ really ย่าน้แล้ว To be continue ติดตามชมได้กันใหม่ในภายภาคหน้าครับผมแล้วตอนนี้ไหมครับสตรอรี่หมดของเรา เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว How did you get into อ่าคนส่วนใหญ่ก็คือเลือกที่จะย่องเบาเข้าไปนะฮะอ่าจะไม่มีหลายคนเล่นจบแล้วเนี่ยแล้วก็อ่าเลือกที่ว่าจะให้เมืองเนี่ยมันดูแลด,ด้วยตัวเขาเองได้เอา <So> เป็นปร วิสตัคเจอร์บล็อกเราเลือกอันไหนเราเลือกเป็นแบบว่าเกาะป้องกันนะฮะแล้วเราช่วยใครเลยๆหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะช่วยแพทธาแพท่านะฮะโอเคคอนติเนียโอเคอยังไม่จบดูคสัสโอ้ บีคอนเทลูครับน่นานอนอนอ,อืมที่ขุดหินเอนชานด้วยเอ้ย <c oughs> ดาบเอนชานนี่ไงถึงเวลาที่จะเขียนตอนต่อไปแล้วมาพร้อมคนพร้อมลุยครับผมเจอกันใหม่ในภพภาคหน้าฮะสำหรับไมครับสตอรี่โหมดซีซั่นที่2นะฮะขอบคูณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย สำหรับเอพิโซดหน้านะฮะซีซั่นที่2เอพิโซดหน้าจะเป็นเรื่องจแอนก็ตอนแรกนี้ใช่ไหมต่อไปก็เป็นเรื่องออแซงว่าไอ้จแอนเนี่ยมันมันบุกไปถึงเมืองอีเจมโครโฟนตรงนี้ด้วยนะฮะอ,อ๋อแล้วนี่อะไรฮะวิ่งหนีใช่ไหมฮะแจ็คเฮา w จ e คเฮาบล็อกบิลโลเดอร e เบทล็อเฮ้ย Below below the bed lock เป็นเรื่องราว ว่าด้านล่างเบ็ดล็อกเป็นอะไรเร้ด้านล่างเบ็ดล็อกเป็นอะไรมันก็ตกโลกตายดิใช่ไหมแล้วก็ Above and Beyond Final Battle โอเคฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องของเอพิโ od ในตอนต่อไปนะฮะก็ติดตามชมกันได้ในภายภาคหน้าฮะขอบคุณที่ติดตามชมฮะับไม่ครับซดิ Sorry, หมดซีซั่นที่สสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย